ดีค่ะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนสายๆนะคะ วันนี้เพิ่งมาเริ่มเก็บผักตอนสายนะทุกคนเพราะว่าเบลอะทำคลิปไว้ก่อนใช่ไหมเบลก็อยากทำอะไรให้มันเสร็จไปทีละอย่างเนาะเพราะทุกทีเบลจะลงคลิปบ่ายใช่ไหมทุกคน เพราะว่าบางทีแบบทำไว้แล้วไปเปิดร้านก่อนแล้วค่อยกลับมาทำใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือแบบลูกไปโรงเรียนใช่ไหมเราก็แบบว่างเนาะก็เลยแบบตอนเช้าหาอะไรนู่นนี่นั่นให้ลูกกินไปโรงเรียนส่งลูกขึ้นรถปุ๊บเบลก็แบบว่าเร่งมือทำคลิปของเบลให้มันเรียบร้อยนะคะแล้วก็ลงคลิปลงอะไรไว้เนาะพี่ๆจะได้รีบดูนะ <laughs> เบลก็จะได้มันมีอะไรที่แบบทำหลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะเก็บผักเก็บอะไรด้วยใจก็อยากจะแบบเก็บสวนเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยทั้งหมดแต่ถ้าทำวันเดียวมันก็คงไม่หมดหรอกทุกคนทุกๆวันพุธเนี่ยเบลก็จะหยุดร้านนะคะ เพื่อที่จะเก็บผักไปส่งของแล้วก็จะเข้าสวนดูแลสวนบ้างนะคะ เพราะว่าทุกทีเนี่ยเบลก็จะรดน้ำต้นไม้อย่างเดียวหญ้าเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้แบบว่าทำเบลจะทำเฉพาะตอนเช้ามันก็ทำได้แค่นิดเดียวเนาะทุกคนแล้วก็กลับเข้ามาเปิดร้านนะคะเราก็บริหารเวลาไว้ อันนี้มะกอกต้นเตี้ยของเราก็ออกลูกโตแล้วนะคะอู้อีกสักหน่อยก็คงจะได้รับประทานกันแล้วนะทุกคนอร่อยมากเลยเด้อทำพริกเกลือมาอร่อยๆเนี่ยบ้า วันละสมปากโอ้ยบนกูท้องติซู <laughs> ไม่ได้ท้องอะไรท้องกับลมเหรอหรือไม่ใช่ <laughs> ฝนตกมานะคะ ทุกคนค่ะชะอมของเราตอนแรกที่เราซื้อมาปลูกตัวเล็กๆเองเนาะตอนนี้ก็คือแบบว่าโตมากเบลก็กลัวว่าเขาจะแบบว่ายื่นยาวออกไปบ้านเพื่อนบ้านเนาะก็เลยตัดเขาออกนะเบลไม่อยากให้มันสูงไปกว่านี้มันเก็บยากทุกคนก็เลยว่าเออตัดออกหน่อยให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วเบลก็จะตัดใบเขาทิ้งหมดเลยรอให้ฝนตกอีกนะคะเขาก็จะแบบว่าแตกยอดออกมาแล้วมันก็จะได้เก็บได้ง่ายนะคะ ทุกคนแบบนี้ก็จะดีไปอีกแบบไม่รู้ว่าตัดไปแบบนี้นางจะตายไหม <laughs> คงจะไม่ตายหรอกมั้งเพราะว่าเบลก็เคยเห็นนะที่แบบว่าเขาแบบว่าเก็บชะอมขายน่ะเขาก็ไม่ได้แบบตัดต้นสูงอะไรมากนะทุกคนก็แบบพอดีที่เราจะเก็บแล้วก็ใบเบยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วมันก็จะแตกยอดให้เราใหม่ๆเขาก็จะเก็บขายกัน ก็ดีอยู่นะเบลก็มองเขาทำเนาะก็เลยเก็บรายละเอียดแล้วก็มาทำในสวนของเราบ้างเบลเองอาจจะไม่ได้ปลูกขายอะไรมากมายนะอันนี้ก็คือเอาไว้ปลูกกินนะทุกคนเบลชอบกินชะอมกับส้มตำมากทอดใส่ไข่ หรือจะแบบว่าตำน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยมันก็เลิศอยู่ดีทุกคนมันอร่อยนะชะอมอ่ะมันเหม็นก็จริงแต่ว่ากัดเข้าไปแล้วมันได้ texture มากทุกคนกินหลายก็บ่ดีกินน้อยก็บ่ได้นะคะมันก็ต้องพอดีพอดี balance ไปในตัวเนาะพวกยอดอ่อนเบลก็จะตัดไว้ต่างหากนะคะส่วนยอดแก่ก็จะวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยจะมาเก็บเนาะเพราะว่ามื้อนี้งานเฮาหลายแฮง เราก็อยากไปส่งของแล้วก็จะมาจัดเตรียมอาหารไว้ให้ลูกด้วยนะคะแล้วก็จะไปซื้อของพวกน้ำจิ้มเล็กน้อยนะทุกคนแล้วคราวนี้เบลก็จะกลับมาแล้วก็จะมาเข้าสวนดายหญ้าออกให้มันเรียบร้อยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่ก็เอาอย่างน้อยก็ให้มัน ดูแบบพังๆตาบ้างนะถ้าหญ้ามันเยอะเราก็จะมันไม่น่าอยู่เนาะทุกคนมันวังเวงนะถ้าหญ้ามันเยอะมันเหมือนบ้านร้างถ้าไม่มีหญ้ามีแต่ต้นกล้วยมีแต่ต้นไม้พืชผักที่ว่าเป็นผลไม้ของเราอ่ะมันก็จะดูสวยงามไงทุกคนพริกเพิกอย่างเงี้ยเบลก็เก็บสีเขียวเลยนะเบลไม่เก็บสีแดงเพราะว่าถ้าเป็นสีแดงจะไม่ได้กินยิ่งพริกจินดานะเริ่มที่จะแดงเริ่มที่จะสุกเนี่ย ตายก่อนบ่ได้กินซ้ำเบลก็เลยจะเก็บแต่เฉพาะสีเขียวนะคะวันนี้ก็จะเก็บผักเก็บอะไรส่งไปให้พี่ๆ FC ด้วยนะคะพวกยอดอ่อนอะไรเงี้ยเบลก็จะตัดใส่ไปแบบนี้เดี๋ยวเบลจะไปซื้อหน่อไม้มาหน่อไม้ต้มทุกคนเอามาแกงหน่อไม้แบบ คือสิแซ่บนะใส่ใบย่านางเยอะๆทุกคนนั่นแหละโอ้ยใส่ผักอีตูเข้าไปหอมๆแมงลักนั่นแหละบ้านเบลก็จะเรียกว่าผักอีตูนะคะแต่ว่าภาษากลางก็จะ ใบแมงลักใส่ใบแมงลักเยอะๆเนี่ยโอ้ยหอมมากมะม่วงดิบก็เยอะนะคะทุกคนค่ะถ้ารอกินสุกไม่ได้กินนะต้นเนี้ยเพราะว่าแมลงมันเยอะดูแลไม่ทั่วถึงหรอกทุกคนถ้าจะกินก็คือกินดิบเลยเขาพอเขาจะเริ่มสุกแล้วเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ร่วงลงมาไม่ค่อยได้กินสุกสักเท่าไหร่หรอกทุกคนเราต้องห่อต้องอะไรปีนขึ้นไปบนต้นไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่ามีแบบว่ากองทัพอยู่ข้างบนค่ะทุกคนค่ะเป็นแม่ทัพอยู่ข้างเทิง โตบักไง ห้างบักไง ทุกคนค่ะถ้าคุณปีนขึ้นไปนี่ลูกน้องเขาก็จะชูไม้แบบโยโยโยอย่างนี้เลยทุกคนจะปีนขึ้นไปบนต้นไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เราจะต้องได้เอาไม้สอยเอานะคะถ้าแบบว่าบางตัวเนี่ยเราผูกเชือกไว้นี่กระโดดคุบหัวเราเลยนะคะยุ้มหัวเรามาลึ่งทึ่งหนืดนะคะเบลนี่ตีกันกับมดบ่อยนะทุกคน <laughs> ก็เลยได้แบบว่า เอาไม้สอยเอาแบบนี้นะคะเบลจะส่งพวกกุนเชียงอะไรไปให้แม่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีพวกมะม่วงด้วยนะคะแล้วก็จะมีผักเล็กน้อยแล้วก็จะแบ่งพวก ข้าวโพดไปให้พี่ๆ FC ด้วยนะคะได้แค่คนเดียวนะคะที่แบบว่าได้แบบทักมาก่อนก็จะได้ข้าวโพดแค่คนเดียวเบลก็จะแบ่งแบบฝักกลางๆเนี่ยไปให้กินเนาะเพราะว่าเบลเองก็กินบ่อยแล้วข้าวโพดนะคะก็คือนี่แหละก็จะแบ่งไปให้ด้วยแล้วก็จะแบ่งไปให้แม่ด้วยนะคะอันนี้เลยคราวที่แล้วแม่เบลไม่ได้กินนะคราวนี้ก็ ได้กินอยู่นะคะ ก็จะมีทั้งมะม่วงแล้วก็พืชผักในสวนนี่แหละค่ะทุกคน ก็นานๆทีส่งไปให้แม่ แต่ถ้าส่งทีเบลก็ส่งกล่องใหญ่นะทุกคน ส่งกล่องบักย้อยแล้วส่งไปให้นะคะ ก็กินไปเลยแบบจุกๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะแบ่งให้พี่ๆ FC ด้วยนะคะ แล้วก็ผักที่เบลจะเอาไว้กินก็จะมีไม่เยอะนะคะกะหล่ำดอกก็หมดไปแล้ว เบลปลูกได้ไม่กี่ต้นหรอกทุกคน เพราะว่าที่เราเพาะไว้มันก็ไม่เยอะเนาะ เราก็ปลูกได้นะ ถึงว่าหน้าร้อนก็ปลูกอร่อยด้วยนะกะหล่ำดอกอะ่ะ เบลก็จะเอามาแกงส้มคือสิแซ่บเนาะซื้อกุ้งมาใส่นะคะ ก็จะมีพวกมะคงมะเขือนี่แหละเบลจะส่งไปให้แม่ นี่ก็คือกล่องใหญ่ที่เบลส่งไปให้แม่เลยนะทุกคนนี่เบลเทใส่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเอาใบตองรอง แล้วก็จะเอาพวกมะเขือใส่นะ จะซ้อนไปเลย2กล่องนะคะ มันจะใจบ่แตก แล้วเวลาที่เบลส่งของไปสุราษฎร์นะทุกคนเบลจะไม่ตัดกล่องไม่ตัดอะไรเลยนะคะก็ส่งไปเลย เพราะว่าถ้าห่อใบตองนะรู้สึกว่ามะเขือมันจะไม่ดำนะทุกคน แต่ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกเมื่อไหร่นะดำแน่นอนนะคะ เราก็เอาใบตองยัดใส่เยอะๆแบบนี้ ใส่ฟางก็ได้ ใส่ใบตองก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเบลมีมะขามกวนไปให้แม่ด้วยเบลก็เลยไม่ได้เอาฟางใส่เอาแค่ใบตองใส่นะคะ ไปถึงแม่เบลแกไม่ค่อยติอะไรหรอกทุกคนถ้ามันเหลืองๆอันไหนพอกินได้แม่เบลก็จะเลือกเอา เพราะว่ารู้ว่ามันไกลเนาะอีสานกับภาคใต้มันก็ไกลนะทุกคนนี่ส่งด่วนก็3วันนะกว่าจะถึงนะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นส่งผักธรรมดาของกรุงเทพก็แค่วันครึ่งเนี่ยได้รับแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้เร็วแล้วก็สินค้าไม่เสียหายด้วยของไปรษณีย์นะ แต่อันอื่นเนี่ยล่าช้าเบลโอ้พออยากห้องไห้บุละค่ะ มันก็ทรมานเนาะคนรอก็รอรอคนส่งก็แบบอยากจะให้มันถึงเร็วๆแต่ว่าเราก็ต้องพึ่งเขาอะเนาะเราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ถึงมันจะแพงแน่แต่มันก็ถึงแล้วก็ผลไม้พืชผักเนี้ยก็ยังสดอยู่นะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะแพ็คของแล้วก็ออกไปส่งของรอบบ่าย แล้วก็จะไปหาซื้อกับข้าวมาไว้ให้ลูกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะแพ็คของใส่กล่องให้มันไว้เรียบร้อย แล้วก็จะมาแกะข้าวโพดที่ยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งให้เด็กๆกิน ถึงเขาจะฝักเล็กแต่ว่าเขาก็แน่นนะทุกคน มันจะมีบางอันที่แบบว่ามันโตช้าหน่อย มันก็จะอ่อนก็มี แต่อันที่มันพร้อมกินแล้วอ่ะมันแก่แต่ว่ามันก็แน่นแบบเนื้อมันแน่นมาก มันจะเล็กมันก็แน่นเนาะแบบปลูกถี่เกินไปด้วยแหละ ถ้าปลูกแบบห่างๆกันสักนิดนึงอ่ะเขาก็จะโตฝักใหญ่ ๆ เหมือนรอบแรกที่ว่าเราปลูกนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร รู้สึกว่า ข้าวโพดสีดำเนี่ยอร่อยอร่อยมากเหนียวหวานกำลังดีเลย แล้วยี่ห้อนี้ที่เบลใช้น่ะอุ้ยดีดีมากเลยทุกคนเบลซื้อแต่ยี่ห้อนี้แหละมาปลูก แพงหน่อยแต่ว่ามันก็ดีนะ ถ้าเบลปลูกผักนะทุกคน เวลาที่เบลขายผักอะเบลไม่ได้แบบว่าเน้นกำไรอะไรมากมายนะเบลก็แค่ปลูกแล้วก็เรามีความสุขที่เราได้ปลูกแล้วก็เห็นคนกินเขาอร่อยอร่อยกับผักเราพี่ FC ยังส่งข้อความมาหาเบลเลยว่าพี่ไม่ได้ซื้อผักที่ตลาดกินแล้วเบลพี่ก็จะสั่งกับน้องเบลทุกๆอาทิตย์มีผักอะไรพี่ก็กินตามฤดูกาลนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ FC มากๆที่แบบว่าไว้ใจในสวนของเราเนาะเบลเองก็ไม่ได้ปลูกแบบว่าใส่ยาใส่อะไรทุกคนก็เห็นว่าบางอันแบบแมลงเจาะเบลก็บอกว่าที่แถมไปก็แบบตัดที่ตรงที่แมลงออกอันไหนที่มันกินได้เราก็กินเนาะเบลก็กินแบบนี้เหมือนกันแบบกะหล่ำดอกเนี่ยบางทีหนอนมันเจาะไปครึ่งนึงนะเบลก็ตัดตรงที่หนอนมันออกแล้วก็เบลก็เอาครึ่งนั้นแหละมากินนะคะแบบนี้เลยมันก็ดีนะทุกคนเพราะว่าเราก็ล้างทำความสะอาดออกให้ดีเนาะปลูกใส่ดินก็จริงมันแบบมีถ้าเป็นพยาธิเราก็แช่น้ำยาหรือเบกกิ้งโซดาอะไรอย่างนี้เพื่อความมั่นใจเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วผักที่เบลกระหล่ำฟักทองอย่างเงี้ยก็ได้กินนานนะพี่ FC บอกว่ายังได้กินเท่าทุกวันนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยาไม่ใส่อะไรมันก็เลยไม่ค่อยเสียหายนะคะวันนี้ไปส่งของกลับมาเรียบร้อยเบลได้ปลาเผากลับมาด้วยนะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้ากับท่านได้กินค่ะกินแต่กาแฟแล้วก็ทำงานในสวนไปเรื่อยๆเนาะทุกคนแล้วพอไปตลาดเบลก็เลยไปซื้อปลาเผามา2ตัวซื้อมาฝากพี่เตยด้วยนะคะก็มากินกับหลานหลานชายตำบักหุ่งให้กินแซ่บแซ่บหลานชายคนโตใส่เสื้อสีฟ้านะคะยืนข้างๆแม่เวลาขายของตอนเนี้ยปั่นน้ำปั่นอร่อยกว่าพี่เตยอีกนะตำส้มตำก็อร่อยกว่าพี่เตยอีกนะทุกคนแต่ว่าปลาร้าก็เป็นสูตรพี่เตยแหละแต่คนทำนะขนาดพี่เตยจะสอนให้เบลยืนข้างๆกันเบลยังทำไม่เหมือนเลยทุกคนบ่แซ่บเพราะว่าน้ำหนักมือไม่เหมือนกันจินตนาการคนเฮากับบ่คือกันแต่ความถนัดคนเราก็ไม่เหมือนกันแต่หลานชายคนโตเขาก็จะมี ลักษณะนิสัยเหมือนแม่เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเวลาทำอะไรก็จะแบบละเอียดอ่อนช้อยเหมือนแม่เลยนะคะก็จะยืนข้างๆแม่แล้วทำเป็นเกือบทุกอย่างนี่แหละคนจะได้รับทายาทอสูรรายต่อไปก็สิเป็นคนนี้แหละเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเด้อค่ะเด้อดูแลน้องยามแม่บ่อยู่เนาะก็สิแม่นผู้นี้ล่ะค่ะเบลก็ไม่แหละเวลามากินข้าวกินหลายๆคนมันก็อร่อยนะทุกคนตำหุ่งกระแซ่บปลาเผากระเลิศได้หน่อไม้ต้มมาด้วยอยากกินหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้จริงๆเบลเห็นคุณยายเขาต้มหน่อไม้ทุกคนถุงละ20 บาทแซ่บแซ่บหน่อไม้เพิ่นขมนิดๆแล้วก็มีติดหวานหน่อยๆมันเลิศอยู่เด้เบลก็เลยซื้อมา2ถุงเพื่อที่จะเอามาแกงพรุ่งนี้แล้วก็เอามากินกับตำบักหุ่งโอ้ยวันเลยน้ำลายออก <laughs> น้ำลายแตกทุกคนค่ะ กินส้มตำเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาบ้านแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วๆเข้าสวนนิดนึงเด็กๆก็กลับมาจากโรงเรียนกันแล้วนะคะ
แม่ซื้อปลาเผามา กินไหมแม่ใส่จานข้าวให้เอาไหม ไปเข้าห้องน้ำ
อยากได้เนี่ย
สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะไปโรงเรียน กระเป๋าเอาไว้ไหนคะ กระเป๋าเอาไปเก็บให้มันเป็นที่นะคะ เก่งจังเลย ค่ะ
เด็กๆเลิกเรียนกลับมาเบลก็หาข้าวหาอะไรให้กินเนาะวันนี้มีข้าวกับปลาเผานั่นแหละทุกคนค่ะก็กินปลามันจะได้ย่อยง่ายๆเนาะมีทั้งไข่ทั้งปลาทั้งเนื้อทั้งขนมปังทั้งขนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้กินสลับกันไปนะวันนี้มีเมนูปลาเผานะคะเด็กๆก็ชอบนะปลานิลเผาทุกคนมันโรยเกลือสักนิดแต่มันก็อร่อยกลมกล่อมดีคลุกกับข้าวให้กินนะคะให้คนละจานไปเลยแบบจุกๆเนาะจะได้บ่หิวจะได้บ่ลุ่งล่างแม่เพราะว่าแม่จะทำเวียกนะคะ <laughs> จัดแจงลูกเต้าเรียบร้อยหลานชายเบลก็มาด้วยเนาะก็มาเล่นอยู่น้ำกันก็ให้เขาเล่นกันอยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่หน้าทีวีนะคะเบลก็ มาทำงานอยู่ในบ้านนะทุกคนอยู่ข้างหลังบ้านนี่แหละเบลก็จะเก็บพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยชันไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะรื้อหญ้ารื้ออะไรออกแล้วก็จะพรวนดินให้ต้นพริกต้นมะเขือแล้วก็มะเขือเปราะของเราด้วยมะเขือพวงที่อยู่หลังบ้านก็โตเต็มวัยถ้าเขาตัวสูงกว่านี้โตกว่านี้มันก็จะออกลูกเยอะนะคะดินข้างหลังค่อนข้างที่จะปลูกผักมานานหลายรอบมันก็จะไม่สู้ดินใหม่ๆที่ว่าเราเพิ่งสั่งมานะทุกคนอันนี้มันก็จะปลูกได้เฉพาะพวกพริกแล้วก็มะเขือเปราะเงี้ยจะสวยเฉพาะหน้าแล้งนะคะแต่หน้าหนาวเนี่ยปลูกสลัดปลูกอะไรเงี้ยก็งามนะข้างหลังเนาะมันอยู่ที่บรรยากาศด้วยแหละทุกคนไดหญ้ามุมเนี้ยสนุกมากแล้วเบลก็เลือกไดหญ้าตรงที่ไม่ร้อนมากนะคะตรงที่แดดๆเบลก็ไม่ไปเบลก็จะอยู่เฉพาะตรงที่เขาไม่มีแดดนะคะมีแต่ร่มเนาะบ้านเบลก็ต้นไม้เขียวขจีถ้ามีต้นไม้เขียวขจีก็จะมียุงอียียียีมันก็จะมาพูดคุยกับเบลเสมอนะคะอีอีอีไม่รู้มันพูดอะไรทุกคนสงสัยว่ามาแล้วเหรอขอกินเลือดหน่อยขอกินเลือดหน่อยประมาณนี้แหละ <laughs> แวมไพร์ทุกคนถ้ามามืดกว่านี้สักประมาณ6 โมงเย็นน่ะทุกคนเดินเข้ามาไม่ได้แล้วนะถ้าเดินเข้ามาเมื่อไหร่นางจะลุมเราทันทีซอมบี้ทุกคนค่ะพึบพึบพึบบินเข้ามากัดเราทั้งขาทั้งอะไรถ้าเราใส่กางเกงนางก็จะมีเข็มที่ปากของนางเจาะทะลุกางเกงแล้วก็จี้เข้าไปในตูดเราแล้วตูดเราก็จะบวมโปนะคะเราก็ต้องเอายามาใส่นะแล้วมันก็จะคันมากพวกซอมบี้พวกนี้นิสัยไม่ดีนะชอบกัดที่ลึกลับทุกคนหลังเอย ช่วงเอวเอยแล้วก็ตูดเอยข้อศอกเอยอย่างเงี้ยเท้าเอยนะมันก็จะคันมากทุกคนตรงอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ตรงตูดนี่โอ้เก่ายุหันละเขายิ่งกว่าฉันเป็นสังคังไม่ใช่อะไรนะยุงกัด ถ้ามีเวลาทำก็อยากจะทำให้มันหมดเลยนะทุกคนเบลก็จะรื้อออกให้หมดเลยนะ พวกน้ำตรงน้ำเต้าเนี่ยเขาก็มีแค่ใบเนาะไม่ออกลูกแล้วทุกคนค่ะเบลก็เลยจะรื้อออกให้หมด แล้วก็จะเอาเสาเอาอะไรอย่างเงี้ยออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำแปลงผักให้มันสวยๆเนาะพวกคอกไก่ที่เบลเคยว่าจะทำน่ะก็จะไม่เลี้ยงไก่เนาะตามที่ทุกคนว่า เพราะว่ามันก็ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น แล้วก็อาหารมันก็แพงให้กินผัก อันเนี้ยเบลอาจจะไม่มีเวลาดูก็คิดไปคิดมาบวกลบคูณหารดูแล้ว ชีวิตเรามันก็จะไม่ balance ถ้าเลี้ยงก็ดีแหละทุกคนมันก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนาะแต่ว่าเบลก็ต้องลูกเปิดเทอมเนี่ยก็ต้องดูลูกเราเองเนี่ยจะตุยไปเองนะคะ แล้วเบลก็จะเอา เหล็กที่เราซื้อมาเนี่ยเบลก็จะรื้อออกแล้วก็ เอาไปทำเป็นประตูแทนอย่างที่ทุกคนว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะในอนาคตถ้าเรามีเงินหลายๆเราจังว่า renovate อะไรก็ว่ากันไปอันนั้นคิดซื่อๆนะคะ คิดไว้ความฝันเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่จะแบบว่ามีความเพียบพร้อมให้ลูกเล็กๆน้อยๆความฝันเนาะทุกคนเนาะคิดได้มันไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเฮาคันเฮาฝันหลายเกินไปเฮาก็ต้องปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาลุกทำแม่บ่ลุกเอาน้ำสาดเด้ <laughs> นะจ๊ะวันนี้บอกตัวเองนะคะ ทุกคนมันมือมากเวลาที่เบลถอนหญ้านะทุกคนเบลนั่งได้เป็นวันๆเลยนะถ้าถอนหญ้านะเบลอยากจะทำให้มันแบบว่าเสร็จๆไปเลย แล้วเราก็จะแบบอยากให้มันดูสวยงามเนาะทุกคน พวกมะรงมะระอันนี้เบลก็จะเอาออกให้หมดเราค่อยจะหาเลือกที่ปลูกใหม่ ถ้าด้านบนน่ะเบลดูแลทั่วถึงนะเบลว่าจะปลูกด้านบนนั้น หน้าแล้งอ่ะไม่ค่อยได้กินแมลงเอยกระรอกเอยอะไรอย่างเงี้ยขมๆมันก็กินนะทุกคนแมลงบางชนิดมันก็ชอบเผ็ดชอบขมอย่างเงี้ย มันก็กินของเฮาไปเบิดแล้วเราก็จะไม่ได้ผลผลิตอะไรเลยนะคะ สู้ข้างหน้าบ้านไม่ได้เพราะว่าเราดูแลทั่วถึงกว่าเนาะ เบลก็ดาหญ้าข้างหลังบ้านได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยแหละทุกคนค่ะเหลือแค่รื้อพวกต้นผักที่ว่าเราเคยปลูกไว้แล้วก็เอาทรงเอาเสาอะไรออกเนาะพอเริ่มมืดแล้วยุงมันเยอะเบลอยู่ไม่ได้เบลก็เลยขึ้นมาด้านบนนะคะเบลไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมามีแตงกวามีฟักทองมีแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ซื้อมานะคะเป็นแตงโมสีเหลืองเนาะเดี๋ยวหาที่ปลูกก่อนจะปลูกข้างบนนี่แหละแล้วเบลก็ขับรถไปเอาแกลบกับขี้หมูที่บ้านป้ามาด้วยแล้วก็จะมีมูลขี้วัวด้วยนะคะมาเอาผสม ปุ๋ยทางดินของเราแบบนี้นะคะไม่ใส่เยอะนะทุกคนเบลไม่ใส่ฟางข้าวแล้วนะรู้สึกว่าใส่ฟางข้าวเข้าไปปวกมันกินฟางอะทุกคนมันดูมีรอยปวกกินฟางเบลก็เลยไม่ใส่ฟางข้าวแล้วจะใส่เฉพาะหน้าหนาวเนาะแต่ว่าหน้านี้รู้สึกว่าฟางมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เบลก็เลยเลือกที่จะเอาแกลบมาใส่สักหน่อยนะคะเบลก็ เกลี่ยแปลงผักผสมดินอะไรเรียบร้อยก็จะเอาหว่านเมล็ดลงเลย คราวนี้เบลปลูกแตงกวาเป็นพันธุ์หอมใบเตยนะคะ เป็นแตงกวาลูกเล็กนะ แล้วก็เป็นพันธุ์หอมใบเตยรู้สึกว่ามันกรอบแล้วก็หอมกว่านะ เบลจะหยอดใส่หลุมแค่หลุมละ2เม็ดเท่านั้น ไม่อยากให้มันขึ้นเยอะมาก แล้วมันถี่กันมากแล้วมันไม่ค่อยออกลูก เบลก็เลย เลือกที่จะใส่แค่2เม็ด เกิดก็เกิดไม่เกิดก็ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็จะกบดินเข้าไปแบบนี้ให้มันเป็นหลุมๆเลย เบลทำไว้2คลองนะทุกคน ก็แบบ2ทางเวลาที่เราเอาไม้มาประกบกัน มันก็จะได้ดูแบบสวยงาม ประกบกันเป็นแบบต้นหนึ่งต่อไม้เลยแบบนี้มันก็จะยึดได้ดีแล้วก็ดูสวยงามด้วยแข็งแรงด้วยนะคะ เบลจะปลูกไปเลย2แปลง วันนี้เบลขุดไว้2แปลงนะคะ เบลเอาต้นนู่นนี่นั่นเบลตากดินไว้ออกให้หมด แล้วก็จะปลูกเฉพาะแตงกวาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราเองก็ขายของขายลูกชิ้นด้วย เราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดนะ เราจะเก็บแตงกวานี่ใส่ไปให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกกะลุงกะหล่ำที่ยังเหลืออยู่ ถ้าไม่มีก็ให้เฉพาะแตงกวานั่นแหละทุกคน ปลูกไปแบบนี้เบลซื้อแตงมาประมาณ4ห่อนะคะ ว่าจะไปหาที่ปลูกเพิ่ม ตรงที่ มุมล้างจานของเบลที่อยู่หน้าบ้านตรงที่ถั่วฝักยาวอยู่ เบลก็จะเอาแตงกวาไปปลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะปลูกให้มันแบบห่างกำแพงสักหน่อยนะทุกคน เอาแค่แถวเดียวพอนะคะ จะได้ง่ายต่อการดูแลด้วยเนาะทำไปก็สนุกไปนะทุกคน แต่ว่าเวลานี่เดินเร็วเร็ว เบลว่าเบลดาย่าแป๊บเดียวนะ หันมาอีกทีจะมืดแล้วอ่ะ ก็ทำตั้งนานแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันก็เยอะเนาะ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆถอนไปทีละเล็กละน้อย ทำไปทำมาก็มืดแล้ว ยุงกัดก็อยู่ไม่ได้นะคะ เราก็ขึ้นมาด้านบนเนาะ เบลก็จะปลูกข้าวโพดด้วย เบลได้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด เล็กๆมาทุกคน เป็นข้าวโพดเทียนที่มันเป็นเหลืองๆดำๆอ่ะทุกคน มันจะเป็นฝักเล็กแล้วก็แบบเหนียวๆนะ ไม่รู้ว่าจะปลูกมุมไหนมองหาแล้วแบบ เอ๊ะ ตรงเนี้ย ตอนแรกเบลว่าจะปลูกดอกไม้ โอ้ไอ้ดอกไม้ก็กินบ่ได้เนาะค่ะ สวยงามซื่อๆเนาะ ไปปลูกข้างหน้าบ้านเอาถ้าเป็นดอกไม้นะ แล้วคราวนี้เบลก็เลยว่าอ่ะ ปลูกข้าวโพดดีกว่านะคะ ข้าวโพดก็สีเขียวเหมือนกัน ให้ลมเง่าเหมือนกันนะคะ ลมพัดมาก็จะดูสวยงาม ก็ปลูกมันนี่ไปเลยค่ะ แดดออกดีดี แล้วก็ดินก็เป็นดินที่ว่าเราเคยปลูกแตงกวาไว้ด้วย เนี่ย เป็นข้าวโพดพันธุ์นี้อร่อยมากทุกคน เบลไปเจอมา เบลก็หยิบมาเลยค่ะ ห่อหนึ่งได้หลายเม็ดอยู่นะ เบลก็จะหยอดหลุมละ2เม็ดเท่านั้นนะ ไม่อยากให้มันถี่กันมาก เพราะว่าถ้าถี่กันมาก ฝักมันก็จะไม่โตเหมือนรอบที่แล้วนะ เท่ากับจีหยอดไว้ใจเราก็แบบว่าจะไม่หยอดเยอะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ขี้ถี่นะคะ เราก็จะปลูกห่างๆกันสักหน่อยนะ แบบนี้เลย รดน้ำให้เขาทุกวัน เดี๋ยวเขาก็จะเกิดให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้กินได้ขายด้วยนะคะ ทุกคน รอบหน้าเดี๋ยววันพุธหน้าเบลจะมาปลูกอะไรอีกนะคะ เบลซื้อมาหลายอย่างเดี๋ยวหาที่ปลูกก่อนนะคะ ทุกคน วันนี้เบลก็เหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะ ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนที่จะไป ทำกับข้าวให้ลูกเนาะ เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะตกไปในกับข้าวนะคะ พาลูกทานข้าวทานอะไรเสร็จเรียบร้อย เบลก็พาเด็กๆเข้านอนเนาะ เด็กๆก็อาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยนะคะ 3 ทุ่มก็เข้านอนแล้ว หัวถึงหมอนก็คือหลับสนิทเลยทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ